สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและก็เอฟซีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวอุบลรถไถเงินล้านครับผม เอา คลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของอาจารย์แมนนะ ไถปั่นไม่ได้ตังค์ครับ ปีที่แล้ว โดนไปหนึ่งเจ้า ไม่ได้เลยครับ ถ้าสิว่าบ่มีเงิน กะอย่าสู่จ้างเขาไปไถไปปั่นก็บ่กล้าว่าครับ เพราะว่านามันก็ถ่าบ่ได้เนาะ แต่ว่าถ้ามีแล้วมันก็พอมาจ่ายเพิ่นอยู่ดอกครับผม ผมบ่อยากว่าดอกว่าบ่มีปัญญากะอย่าสู่บอกเขาไปไถไปปั่น ก็เข้าใจหัวอกคนเฮ็ดนาครับ ถึงบ่มีเงินแต่ว่าช่วงฮอดฤดูกาลมันก็ต้องเฮ็ดครับ แต่ว่าถ้ามีเงินแหน่ก็เอามาผ่อนให้เขาซะครับผม ได้ข่าวว่ารถเกี่ยวก็ยังบ่ทันได้คือกัน โอ้ แบบนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ครบรอบขวบปีแล้วครับ บ่ได้เลย อาจารย์แมนว่า เฮ็ดจั่งใดแนวนี้ แบบนี้มันก็แย่โลดแล้ว ไปถามยามใดก็มื้ออื่นมื้อฮือไปเรื่อยเนาะ มันบ่เบิดเป็นติละมื้ออื่นมื้อฮือ ถืกหักไหล่ก็ยังไคกว่าบ่จ่ายจักบาทเด้ครับผม อันนี้บ่จ่ายจักบาทเนาะ โอ้ย เจ็บปวดรวดร้าวอยู่ มีเงินก็บ่ผ่อนให้กันอยู่ดอกเว้ย เขาไปเฮ็ดให้ก็ได้เนาะ ถ้าเขาบ่ไปเฮ็ดให้เจ้าบ่ได้กินฮอดข้าวแหล้ว สิว่าจั่งใด เมื่อสิเอาไปปีละคันบ่ อยู่บ้านมีรถ 30 คันก็ได้ 30 ปีเด้เนาะ โธ่ มาสร้างสิโกงแท้เว้ยคน โอ้ย อย่าสู่เฮ็ดกันคักปานต่อครับผม มีก็ผ่อนให้เพิ่นแหน่ เทื่อละพันละใดก็ได้ดอก ห้วย เห็นหน้ามันเป็นตาอยากอายกันแท้เด้เนาะ ขี่รถสวนทางกันสิบ่ใจเต้นตึบๆ อยู่บ่ ติดหนี้เขาแหม มันคือคิดว่าจั่งใดเอา แม่นบ่ แม่นข่อย ข่อยก็ โอ้ย บ่ว่าจักแนวสิเว้านำคือกันแนวนี้ มีเงินก็พอให้เขาอยู่ดอก เอ้า ผู้เขาไปถามเอา เขาก็สิอยากอายถามบ่ได้เนาะ ถามมาได้ก็สิว่าบ่มีเว้ย จนฮอดยามเฮ็ดนาอีกแล้วเนาะ แต่ปีกายนี่เว้ย เฮ็ดแนวใดแนวนี้ บ่อยากอายกันจักเม็ด เขาก็สิไปให้ปีเดียวนี่ตั๊ว ปีนี้ก็ว่าได้รถแล้วเด้ล่ะ ว่าได้รถไปไถให้แล้วว่าซั่น โอ้ ได้เงินบ่น้อเพิ่นนั่นก็ได้ คือติดกับอีกแล้วบ่ มันเป็นไปได้อยู่บ่ สิบ่มีเงินเลยแหม สมัยคุมื้อนี่มันใช้ชีวิตอยู่ได้ย้อนเงินล่ะครับ ถ้าสิว่าเจ้าบ่มีเงินจักบาทเลย บ่มีปัญญาสิจ่ายเขาดอกว่าซั่น แม่นอยู่บ่ สิหาอิหยังกินแต่ละมื้อ จั่งสิบ่มีเงินจักบาทพอได้จ่ายเขา อย่างขี้ร้ายก็ผ่อนเทื่อละพันซะติ คันบ่มีปานนั้นก็ได้เนาะ เห็นหน้าก็ให้เทื่อละพัน เทื่อละใดก็ อย่างขี้ร้ายเขาก็สิกำเอาอยู่เด้เนาะ เขาเงินก็เงินเขาเว้ย เขาไปเฮ็ดให้ก็ได้ ทั้งไถทั้งปั่น บ่เห็นใจกันมันสิเฮ็ดจั่งใดคนเฮา หรือสิเอาจนบ่มีรถคันใดไปเฮ็ดให้เพิ่นบ่ จั่งสิจักเนาะ ข้อยก็บ่เคยพ้อเคยเห็นเด้อปานนี้ โอ้ แม่งปั่นเกียร์ 3 บาด โอ้ย มัมเป็นมัม แล่นดีเก่า โอ้ โอ้ เลี้ยวทันบ่ล่ะอาจารย์ โอ้ แน่นอน แน่นอน โอ้ เอาต่อเสยเว้ย ห้วย คันปั่นได้จังซี่นี่ ว่ามันสิคักบ่โถ่เนาะ โอ้โห โอ้ โอ้ย มัมเป็นมัม เข้าโค้งยกล้อ นี่ เอ้ย ไงตัวตัวน้ำก้น บ้า สุดยอดแท้วะ พอ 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 เสียพื้นที่นาเบิด โอ้ เก็บขอบไฮ่สามเลย บ้า โอ้ แม่งเม็ดข้าวสาขึ้นไปอยู่คาพุ้นบาด โอ้โห โอ้ย มัมโพดหัวหน้า โอ้ย ควันจะตรวจมันแล่นเล่นหลี โอ้ เม็ดข้าวสาขึ้นไปอยู่คาแฮงได้บาดมันจังสิเกิด โอ้ย เนียนกริบเลยเว้ย ดินทรายปั่นสามรอบเนาะ ลองเบิ่งติ เบิดหมอกควัน โอ้ ดึงสโลว์สามพร้อมเว้ย <laughs> เลิศโพด เบย โอ้ย เข้าโค้งลูกพี่ เข้าโค้ง ปั๊บ ใบมีดสุบเขา บ่ว่ามันสิใบมีดสุบเขาก็แท้อายสาวได้เว้ย สับตายลูกพี่ สับตาย ไป แม่ สับตายไปแล้วครับ เบย เฟียนนวมๆ เข้าโค้ง ปั๊บ วิดบ่วิด วิดบ่วิด วิด พาด ถุยแปดไปหน่อยหนึ่ง โอ้ เลิศ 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 หัวหน้า เบย พอเบิ่งอยู่ได้ดิ อ้าว ดึงสโลว์อีกแล้ว สามสาม พรวด แล่นพรวดอยู่ตั้งแต่แท้เลยบาดนี้ ขึ้นบ่ โอ้โห ขึ้นจริงเว้ย โอ้ เอา ว่ากันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม